ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 16 พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยนะ ก็เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ก็เป็นแนวทาง 10 ล่าง บางครั้งก็ชนหลายตัวบางครั้งก็ชนน้อยตัว ก็แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปัน6 2 8 6 2 8ก็แบ่งปัน ชน3ตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้วก็50แนวทางที่แล้วก็50แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน628ท่านผู้ชม อดีตผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ท่านนี้แบ่งปัน แนวทาง ชุดรสน แบ่งปันเต็มรสน5 6 8 9 7 3 4เด่น2 6 4 8 7 5 1เต็ม10หน่วย6 7 8 4 9แนวทางหลักร้อย95หลัก10 1 4 5 7หลักหน่วย4 6 2แบ่งปันเด่น9 4 2 9 6 2รอง9 1 6 9 5 4 9 7 2 9 5 7 2 9 4 4 9 5 2 6 5 2และก็คู่95 94 92 96วิ่ง9ตัวเดียว และก็ชุด2ตัว1 6 4 4 4 2 5 4 5 2 6 2 7 2ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ รวมชุด2ตัวอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม90 92 91 1 0 1 2 1 1 5 0 5 2 5 1นะแบ่งปัน9ชุด แบ่งปัน9ชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไป ใบนี้ สูตร2ตัว สูตร2ตัวอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม05 06 15 16 2526นะท่านผู้ชม แบ่งปัน6ชุด แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เต็ม10หน่วยบน เต็ม10หน่วย ก็บางครั้งก็หลายตัวบางครั้งก็น้อยตัวนะ ก็แบ่งปัน6 7 1 8 4 9 6 7 1 8 4 9 6ตัว แนวทางที่แล้ว1 6 8 4 7 2 พัน ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเต็มนะเต็มสอนอนะท่านผู้ชมนะ เต็ม10หน่วยบนท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม บนดินแผ่นฟ้า ท่านก็เบ่งปันวิ่ง บนล่าง ตัวเดียว เบ่งปันวิ่ง สอง เบ่งปันวิ่งสองตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่าน วิ่งบนหลอ วิ่งบนล่าง เดี๋ยวถัดมานี้แบ่งปันสองให้พิจารณาท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทาง ครบ110หน่วย แนวทางครบ110หน่วยอีก1สูตรนะท่านผู้ชม อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม690345 690345แบ่งปัน6ตัวนะให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับผม ตัวหลักร้อยแบบ2แบบ ชูนนะ ไม่ใช่แบบ2ตัวนะชูน ก็แล้วแต่ชูนบางครั้งชูนหลายตัวบางครั้งชูนน้อยตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ59นะชูน59เดี๋ยวท่านใหม่นี้ชูน5ชูน9ชูน2ตัว ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยล่าง10หน่วยล่าง ก็แบ่งปันจากฝั่งซ้ายไปขวา สัก4ตัว0349 0349นะ4ตัว อดีต ผ่าน นะท่านผู้ชม อดีตสรุปแล้วผ่านครบนะแนวทางครบ สนล่าง0349ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเต็ม110หน่อย เต็ม110หน่อยนะท่านผู้ชม บางครั้งก็ชนหลายตัวบางครั้งก็ชนน้อยตัวแต่มีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม568 9734 568 9734อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทาง10ล่าง ตัวเดียวจากฝั่งซ้ายไปขวา ท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปานหนึ่งตัวเดียวหนึ่งตัวเดียวท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปานหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้บ้านไผ่เมืองพล เบ่งปันชุด4 6 5 6 8 6 9 6 4 7 5 7 8 7 9 7 8ชุด แบ่งปัน8ชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครบล่างสมหวัง แบ่งปัน 2 3 4 6 7 8 9 2 3 4 6 7 8 9นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณจริงๆเลยนะ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ไปต่อครับผมใบนี้ บนเทียบชูน เบ่งปาน8นะเบ่งปาน8อดีตผ่าน2858ชุน8ต่อไปครับผมหน่วยบูญ หลักหน่วยบูญท่านนี้ก็เบ่งปัน462 462อดีตก็ผ่าน แนวทางที่แล้ว895แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน462ต่อไปครับใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทาง จับคู่2ตัว อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม1 4 4 4 5 4 1 6 4 6 5 6การ19 4 9 5 9นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยครับนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบล่าง 2489 2489 นะ แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชม แบ่งปัน5ตัวเป็นแนวทาง 24891 ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วย10หน่วยนะจับคู่เอาเองนะ ก็แบ่งปัน หลัก10 3 4 5 6 7หลักหน่วย2 4 5 6 7นะ จับคู่ เอาเองท่านผู้ชม ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ10หน่วยนะจับคู่เอาเองสอนอ10หน่วย ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม